ดูดิ คุณดูตอนออกตัวดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดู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 คุณดูความต่างดิคุณดู
โอ้
ไอ้เหี้ยคุณดูความต่างดิ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปตรงต้นคลิปนะครับว่ารถนะครับ skin ใหม่ล่าสุดของ
นี่ไง
Koenigsegg ที่มาทำการ collab กับตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยได้มีการเพิ่มความเร็วขึ้นครับตอนแรกก็มีคนมาบอกใน stream สดครับว่าพี่ฝนรถเนี่ยมันช่วยจริงๆนะพี่ผมก็ไม่เชื่อครับผมก็เลยได้บอกน้องๆเฮ้ยเราสร้างห้องกันดีกว่าเว้ยแล้วเรามาลองกันครับซึ่งในคลิปนี้ครับเป็นการลองแบบสดๆและเป็น reaction แบบสดๆเลยครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเร็วขึ้นจริงหรือเปล่าและเร็วต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราไปดูการทดสอบในนี้กันเลยดีกว่านะครับเรากดคันเร่งไงนะไม่ต้องกดเดินหน้ากดคันเร่งแบบกดคันเร่งค้างเลยอะโฟกตอนที่45นะเอา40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 นะ40วินะ
ได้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 ผมรออยู่
ปึ๊บ ปึ๊บ
หนึ่ง
ปึ๊บไป
ศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย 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 ไอ้
ไม่ทัน
เฮ้ย
อันนี้ผมกดสุดแล้วไม่ได้พี่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
140 140
ผม134
เฮ้ย
150แล้ว <laughs> ลดความ
แต่ skin ไอ้นมอะเท่ากับไอ้โฟกเว้ย skin ไอ้นมเท่ากับไอ้โฟกเอาเดี๋ยวยังไงวะขยายความฉากนี้อีกนิดนึงนะครับผมในตอนนี้ครับมี skin รถใหม่กับ skin รถเดิมๆทำไมความเร็วถึงเท่ากันน้องนมนะครับที่ขับ skin รถใหม่ได้บอกผมครับว่าน้องนมไม่ได้เหยียบความเร็วเลยครับไม่ได้เร่งความเร็วขึ้นเลยน้องนมขับแบบปกติเลยในขณะที่น้องโฟกที่ขับ skin รถปกติครับเร่งความเร็วแบบมิดไมล์เลยครับแต่ความเร็ว2คันนี้กลับเท่ากันซะอย่างนั้นครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับอันนี้แค่การทดลองแรกก็ต่างกันแล้วครับในการทดลองที่2นี้นะครับผมได้จำแนกรถออกเป็น3แบบครับนั่นก็คือรถ skin ใหม่ของ Koenigsegg นะครับที่ผมจะขับเองแล้วก็ skin ของน้องนมครับที่เป็นรถล่าสุดต่อจาก Koenigsegg นะครับนั่นก็คือตัวแมคโดเรนนะครับแล้วก็อีก skin หนึ่งเป็น skin เปล่าๆจะให้น้องโฟกขับเราจะขับ3คันนี้เพื่อเทียบความเร็วกันครับว่าจะต่างกันหรือเปล่าครับ
พี่ อย่า
มาแล้ว เอาตอนที่3300ถ้วนนะกดคันเร่งอย่างเดียวกดคันเร่งความเร็วอย่างเดียวนะ
30
หนึ่ง
ดูดิ คุณดูตอนออกตัวดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 คุณดูความต่างดิคุณดู ไอ้เหี้ยคุณดูความต่างดิ
ไปกูเร็ว
เฮีย
เจี๊ย
โคตรดิ่งอ่ะดูดิ
เอตูวิน
โอ้
คือแม่งกินขาดเลยอ่ะแบบ
โคตรต่างเลยห่างกันเป็นลิฟต์เลย อุ้ย
รถอะไรวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย รถไวจัดจนแบบภาพโหลดไม่ทันนะดูดิ
นั่นแหละครับผมคือความต่างครับไม่ว่าจะ skin ใหม่หรือ skin เก่ายังไงก็สู้ skin ล่าสุดของ Koenigsegg ไม่ได้เลยครับทุกคนครับบอกเลยว่าต่อให้มันจะต่างกันเพียงเสี้ยววินะครับแต่มันไม่ควรจะทิ้งระยะห่างกันขาดขนาดนี้ครับอันนี้ขาดเหมือนรถคนละคันกันเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูการทดลองนี้กันดีกว่าครับทุกคนการทดลองนี้นะครับเป็นการขับแบบปกตินะครับแบบที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเร่ง
เฮ้ยมีหน้ากูอ่ะหน้ากูมี จำได้อยู่
ไปไป
ความเร็วครับเดี๋ยวคุณมาดู top speed แบบปกติเลยแบบพื้นๆแบบไม่เหยียบคันเร่งกันว่าจะเร็วได้สุดๆแค่ไหนนะครับผมลองดูกันครับเนี่ยเหยียบธรรมดาไม่ใส่คันเร่ง140อ่ะ
เตะ
แม่งอย่างเร็ว
เฮ้ยพี่รถ อุ๊ย
โอ้140
ดูดิแม่
เออ
144 45แบบไม่คัน
ค่ะ
เทสลาแม่ง
เร่งแบบเปล่าๆเลยแบบไม่ได้เร่งคันเร่งอ่ะ เชี่ย
เมื่อคืน คันเร่งได้
คือไม่ได้คันเร่งเลยขับแบบเปล่าๆล้นๆเลยอ่ะเออลองคันเร่งมาดิเอิร์ธเหยียบคันเร่งมาดิ พี่จะแบบขับแบบว่าไม่เหยียบคันเร่งรอก่อน
เรียกใครนี่
ไป
น้องเอาไป
นี่คือผมแบบไม่เหยียบคันเร่งนะครับผมไม่เหยียบคันเร่งเลยเอิร์ธมันใส่ในตัดอยู่ถ้าเกิดผมเหยียบคันเร่งมันจะมีเทอร์โบครับแต่ที่ผมไม่ได้เหยียบเทอร์โบนะ
อยู่ไหนกันวะนั่น
ทุกคนดูรถไอเอิร์ธครับ ระยะทางห่างกับผมแบบว่า ไม่ห่างมากอ่ะ
มันไปเจอกันตรงไหนนี่
เนี่ยไอเอิร์ธมันเหยียบคันเร่งนะไอเอิร์ธมันเหยียบคันเร่งนะครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่งครับทุกคนดู
จูขับรถมาตู้
พี่ต้องเหยียบสุดอ่ะว่าพี่ได้เท่าไหร่
150เอิร์ธ150แบบไม่เหยียบคันเร่งอ่ะ
ไปไหนดีเนี่ย
ไม่ใช่148 50
เชี่ยคุณดูดิแล้วผมเหยียบคันเร่งนะรอบนี้ผมเหยียบคันเร่งปุ๊บ
โคตรแรงโคตรเยอะ
151 52 53 54 56 57 58 59 160 161ไอ้บ้า เชี่ยถือว่าชัดเจนแบบ 100% เลยครับว่ามันเป็นบั๊กของเกมแน่นอนหรือจะเป็นการตั้งใจของผู้พัฒนาไม่รู้ครับที่ทำให้รถนั้นเร็วขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยครับทุกคนขนาดเราไม่เร่งคันเร่งนะครับจะเท่ากับเร่งคันเร่งแบบเหยียบมิดสำหรับ skin รถปกติครับทุกคนครับอันนี้ผมบอกเลยว่า pay to win แบบ 100% แน่ๆครับถ้ามันไม่ใช่บั๊กและยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับยังไม่หายไขข้อสงสัยครับผมเราจะต้องมาทดลองกับรถที่เร็วที่สุดในด่านนี้ครับนั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับเป็นรถที่ทำความเร็วได้ถึง150เลยถ้าลงเนินถึง160แน่นอนนะครับเรามาดูกันว่ารถที่เร็วที่สุดกับ skin ใหม่ของ Koenigsegg นี้อะไรจะไวกว่ากันครับถ้าเกิดแซงมอ
โอเคขับมอเตอร์ไซค์อะไรเร็วกว่า
สามแยกเหมือนเดิมใช่ไหมน้อง
ไซค์ได้ บั๊กแน่นอนครับ pay to win แน่นอนครับย้ำอีกที
ใช่ มอเตอร์ไซค์ถึงแค่ 144
คือมันรถคนละคันเลยเว้ยคุณมันรถคนละคันเลยเว้ยมันไม่ใช่คันเดียวกันแล้วอะ45นะ
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บไป เอาต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนนะ โอเค มอไซค์คือเต็มที่150ครับอันนี้ผมต่อให้มอไซค์ด้วยนะ มันไม่มีทางที่คูเป้จะทันมอไซค์อยู่แล้วครับถ้าแบบปกติอ่ะ โอ้โหนี่ไอเชี่ยคือนี่แม่งไล่มึงเลยเอิร์ธ
ใช่ใช่
เฮีย
กูไล่มึงเลยกูแบบบี้หลังมึงเลยอะเอิร์ธ
เฮีย
เฮ้ยปกติมันไล่มอไซค์ไม่ได้นะมอไซค์ไม่คือ
ไอเชี่ย มันไล่มอไซค์ไม่ทัน ดูดิ
ไม่ทันนะ
ไอเชี่ย
ร้อนมากพี่
เอิร์ธ มันแซงได้คุณมันแซงมอไซค์ได้ คือผมต่อยเอิร์ธแบบเสาดึงอ่ะมันก็คือเสาดึงอ่ะเพื่อมันยังไม่ชัดครับทุกท่านเรามาอีกสักการทดลองนะครับในตอนนี้ครับผมได้ให้น้องๆมาเตรียมรถซึ่งแตกต่างกันจำนวน3คันครับคือ
พี่ขอน้ำมันหน่อย
skin รถของ Koenigsegg skin รถของแมคลาเรนแล้วก็ skin ปกติกับคูเป้ครับพร้อมกับมอไซค์อีก1คันเรามาดูครับว่าความต่างของมอไซค์กับคูเป้ปกติเนี่ยแล้วก็รถเรามันจะต่างชั้นกันแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปชมกันมอไซค์ออกตัวเดี๋ยวพี่บอกไปพี่มอไซค์ออกตัวไปนะ1
มอไซค์อยากไปด้วย
2 3เชี่ยวคุณดูดิเฮ้ยคุณดูดิ อย่างเวอร์ ดูผมบี้มอไซค์ดิคุณดูผมบี้มอไซค์ดิคุณ
พี่อย่าชนเลยอย่าชนอีกแล้ว
เชี่ย ผมไปบี้มอไซค์แบบ นี่เรา นี่เรา
เฮ้ย
โอ้โห
แซงแล้ว แซงน้องแล้ว แรงเกิน
ถึงไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่หน้าสะพาน
มารออยู่
พี่อยู่ไหน
ถือว่าชัดเจนแบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยนะครับว่าคันที่ผมขับของ Koenigsegg เนี่ย skin นี้เร็วที่สุดครับเพราะว่า skin ปกติหรือ skin เก่าอย่างแมคลาเรนเนี่ยไม่ได้แดกเลยครับไม่ได้เห็นฝุ่นมอเตอร์ไซค์เลยซึ่งมอเตอร์ไซค์กับ skin ของเราแม่งบี้กันมาแบบสูสีมากครับผมถือว่าชัดเจนแล้วนะแต่ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งครับผมเลยขอให้น้องๆนะครับเอา
ไปยัง กำลังไปกำลังไป
skin ที่เป็นตัวรองครับซึ่งไม่ใช่ตัวท็อปตัวท็อปคือ skin สีรุ้งใช่ไหมตัวรองจะมีสีขาวกับสีดำซึ่งน้องนมมีสีดำครับเลยบอกให้น้องนมเนี่ยขอลองดูหน่อยว่ามันเท่ากันหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนแรกน้องนมบอกไม่ได้เหยียบคันเร่งมาดูครับว่าถ้าเหยียบคันเร่งแล้วจะเร็วเท่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
ฝั่งนี้ใช่ไหมไปไหนเนี่ย
ตอนที่30วินะ30วินะปึ๊บ ปึ๊บ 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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะไรเฮ้ยเท่ากัน skin เหมือนกันเท่ากันต่อให้คนละสีก็ตามแต่เท่ากัน
นี่มันเท่ากัน
เฮ้ย
ในตอนนี้ก็คือแบบลาก่อนครับ
โอ้โอ้อะไรเนี่ย
เชี่ย skin เหมือนกันเท่ากันเลย skin เหมือนกันความเร็วเท่ากันเลยอะ ไอ้เชี่ยอยากเอา
อย่าบังดิ
ไอ้เหี้ย
ใครแม่งมาหักหลบพร้อมกันวะ พี่น้องขับไม่ดีขับมาไหม
มันไล่บี้มอไซค์สบายเลยอ่ะเมื่อกี้ มันแซงไปเลย
โอ้โห skin เหมือนกันก็ความเร็วเท่ากันครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกท่านถือว่าได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะ
แม่งโคตรเบอร์
skin ไหนก็ตามนะครับที่เป็นของ Koenigsegg Coupe คันนี้ครับเร็วที่สุดเร็วพอๆกับรถที่เร็วที่สุดอย่างมอเตอร์ไซค์ใน map Erangel แล้วนั่นเองนะครับทุกท่านโอ้โหบอกเลยครับว่านี่เข้าสู่มหกรรมการ pay to win แบบ 100% หรือว่าเติมเพื่อได้เปรียบศัตรูนั่นเองนะครับผมถ้าระบบนี้ไม่ bug นะครับและเป็นการจงใจของ GM บอกเลยครับว่าสมดุลของเกม PUBG Mobile นั้นเสียพังเละเทะแน่นอนครับทุกคนคิดเห็นว่ายังไงครับระหว่างระบบนี้มันบั๊กหรือว่าระบบนี้เป็นการจงใจของผู้พัฒนาทุกคนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดใน stream สดด้วยนะครับมี live stream ทุกวันใน Facebook Fanpage LFF Life for Fun เลยอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ตัดมาจาก stream เหมือนกันนะครับบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ทุกๆท่านเลยนะครับผมโชคดีครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ